วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินตลาดเช้าเพชรบุรี ไปดูกันว่าตลาดเช้าที่ชาวบ้านเขาออกมาซื้อของกินจะเป็นยังไงบ้าง ปิดด้วยร้านข้าวต้มปลาและบะหมี่ทำมือในตำนาน
ทำเองด้วยใช่ไหมครับ
ทำเองทำเองไข่ทั้งนั้นล่ะไข่ล้วน ทำมือนะไม่ได้ทำเครื่อง
โอ้ทำมือด้วย มือใคร มือใคร มือคนนี้
ที่ต้องตื่นเช้าเท่านั้นถึงจะได้กิน รอบนี้เปิดคลิปด้วยการเดินของแท้ วิวตรงสะพานจอมเกล้าตอนตีห้าครึ่งนะทุกคนจะเที่ยวตลาดเพชรบุรีให้สนุกก็ต้องขยันเดินหน่อยนะ นี่เจ้าแมวแกก็อยากมาเดินเล่นด้วยกันใช่ไหม เปิดด้วยน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋หน้าวัดพลับ ร้านนี้เขาขายตั้งแต่ตีสามเลยนะทุกคน สมาคมคนไม่นอน คนนอนดึก คนตื่นเช้า มารวมตัวกันอยู่ที่ร้านนี้แล้ว พี่เขาบอกกว่าน้องจะตื่น พี่ก็ทอดปาท่องโก๋ไปแล้วหกร้อยกว่าตัว โอ้โห
โอ้ยขอบคุณครับ จ่ายตังค์ครับ นี่ <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ใช่ต้องปากแดง
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สมแล้วที่เป็นร้านคู่บ้านคู่เมืองเพชรบุรี เดินลัดเลาะไปกันต่อ ไฟในวัดมหาธาตุช่วงปีใหม่กำลังสวยเลยทุกคน ข้ามถนนไปฝั่งตลาดกัน แถวนี้ใครชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค สามสิบ ล้านก็แตกมาแล้วนะ รู้กันไหม ตรงนี้แม่น้ำเพชรบุรี เดินวอร์มจนเครื่องเริ่มติดก็เปิดด้วยหมูปิ้งเชิงสะพานเจ้าเด็ดเลยสิคะแบบโบราณขนาดแท้ ปิ้งเตาถ่านเก๋ๆ ลัดเลาะเข้าไปในซอยหลังธนาคารกรุงเทพ เห็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเป็นห่อห่อห่อละสิบบาทเองทุกคน
เอาเส้นเล็กครับ
กี่ห่อจ๊ะ
ห่อหนึ่งครับ
เอาหนูอาตังทอนไปลูก
ขอบคุณครับ
ข้าวเกรียบอ่อนโบราณแบบนี้เห็นแล้วแพ้ทางมากห่อละยี่สิบบาท เห็นแบบนี้แล้วมันมีหลาย layer นะ
อันนี้เรียกอะไรนะครับ
เก็บออน
ห่อเท่าไหร่ครับ
นี่
เอาห่อหนึ่งครับ บะหมี่ ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยอยู่ตลาดเนี้ย <laughs>